อย่าบอกนะหลุดไปตัวนึง
ไม่เป็นไรครับ ก็ตัวเดียวก็ได้ครับ ขอให้เราให้น้องเนี่ยได้สาธิตการจับตุ๊กแก อย่างปลอดภัยนะลูกอย่างปลอดภัย
จริงปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย โอ้ย เขาใช้มืองับจับที่ปากเขาอยู่ครับ โอ้ยไหวไหมลูก โอ้ย ทีมงานบอกว่าน้องเอ็กซ์สามารถจับตุ๊กแกได้ตัวหนึ่ง เป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่
โอ้
นี่ตุ๊กแกเหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่ดิ
จระเข้เปล่า
ตุ๊กแกครับ นี่คือตุ๊กแกที่ตัวใหญ่มากครับ นี่ตัวใหญ่ขนาดไหนลูก
เล็กกว่าแขนผมนิดนึง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัฒน์ชัยวงศ์ อายุ 11 ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียนบ้านขุนจาน จังหวัดสกลนครครับ
วันนี้เราอยู่ที่ซุปเปอร์จิ๋วสตูดิโอครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับน้อง
เอ็กซ์ครับ
น้องเอ็กซ์วันนี้มาถ่ายรายการอะไรครับ
ซูเปอร์เทนครับ
เป็นความสามารถอะไรครับ วันนี้ที่มาโชว์
จับตุ๊กแกครับ
นั่นแหละฮะ วันนี้ครับกับรายการบุกหลังบ้าน เราจะให้น้องเอ็กซ์แกล้งทีมงานของเราครับ
น้องเอ็กซ์มาทำอะไรที่ซูเปอร์เทนเอ่ย
มาจับตุ๊กแกครับ
มาจับตุ๊กแก เราเข้าวงการจับตุ๊กแกได้ยังไงคะเนี่ย
ก็ตอนแรกก็พ่อฝึกให้ครับ
คุณพ่อฝึกให้แสดงว่าคุณพ่อต้องเป็นเซียนจับตุ๊กแกมากเลย
ไม่ครับ พ่อแค่บอกเฉยๆว่าทำยังไงครับ
เอาแล้วเรากล้าไปจับเลยเหรอ คุณพ่อไม่บอกวิธีด้วยอ่ะ
พ่อบอกวิธีแล้วครับ แล้วแต่พ่อไม่กล้าจับครับ แล้วผมก็ลองจับดูตอนนั้นก็ จับได้ครับ
ตุ๊กแกตัวแรกที่เราเคยจับเลยเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนแรกก็ตกใจครับ แล้วมันก็อ้าปาก แล้วคราวนี้มันก็กัดเล็บครับ เล็บผมเข้าไปในปากมัน
ไม่เจ็บเหรอครับ
ไม่มันกัดเล็บครับ
อ๋อเล็บยาว
เล็บยาวพอดีโดนเล็บ
แล้วไอ้ตุ๊กแกตัวนั้นยังอยู่ไหมครับ
ตายตั้งนานแล้วครับ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปทิ้งครับ
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเอาคือเอาไปปล่อย
เอาไปทิ้งนะครับมาตายแล้วจะปล่อยได้ไง
คือจับแรงไปหน่อยมันตาย
จับตั้งแต่อยู่ป.3 ครับ
ตอนนี้น้องเอ็กซ์อยู่ปอะไรลูก
ตอนนี้
ป.5 ครับ
2 ปี
2 ปีในวงการตุ๊กแก นอกจากตุ๊กแกแล้วจับอะไรได้อีกครับ
จับกิ้งก่าแล้วก็บางทีก็จับงูครับ
ฮะ
โอ้
งูด้วย
งูอะไรครับ
งูเชือกควายครับ ตัวมันจะเท่านิ้วโป้ง
อ้าวโอ้ตัวเล็กมาก
อ๋อ มีพิษไหมลูกงูเชือกควายนะ
ไม่ครับ
พี่อยากรู้ความเชื่อโบราณที่เกี่ยวกับตุ๊กแกว่าน้องเอ็กซ์มีความคิดยังไงบ้างกับความเชื่อต่างๆความเชื่อแรกค่ะเขาบอกว่าตุ๊กแกเนี่ยจะร้องแค่เฉพาะตอนกลางคืนถ้าร้องกลางวันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือไม่ดีจริงไหม
ไม่จริงครับ
กลางวันมันก็ร้อง
ลองครับ บางตัวถ้ามันเป็นตัวผู้ มันจะร้องหาตัวเมียครับ
คนโบราณจะเชื่อว่าร้องกี่ทีกี่ทีถึงจะเป็นลางร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ ถ้าร้องกี่ทีมันจะยิ่งอยู่ได้นานครับ เพราะว่าปอดมันจะใหญ่ขึ้นครับ แล้วมันก็จะอยู่ได้นานครับ
ยิ่งตุ๊กแกตัวไหนยิ่งร้องได้นานแปลว่าตัวนั้นน่ะ
อายุยืน
แข็งแรงว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ใช่ไหมลูก
ถ้าตุ๊กแกกัดแล้วจะปล่อยต่อเมื่อฟ้าร้องอะค่ะ
ไม่จริงครับ มันเป็นแค่คำโบราณที่เขาเอาไว้พูด
จำเป็นต้องเป็นฟ้าร้องไหมครับหรือต้องทำอะไรเสียงดังมันถึงจะปล่อย
ไม่ครับ
มันปล่อยของมันเองเหรอลูก
ครับ แค่วางลงแล้วอย่าขัดขืนครับ ถ้าขัดขืนมันจะยิ่งกัดแน่นเหมือนจระเข้นะครับ
ถ้าวางนิ่งๆแล้วไม่ปล่อยเราทำไงได้ครับ
เอาครีมแงะปากนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ยอมปล่อยก็ตัดหัวมันได้
เดี๋ยวต่อไปพี่จะมีเกมสนุกๆมาเล่นซึ่งน้อง X จะต้องแข่งกับพี่ๆทีมงานนะคะ
ตอนนี้เรามีทีมงานทั้งหมด4ท่านให้น้องเอ็กซ์เป็นผู้เลือกว่าใครจะมาแข่งกับน้องเอ็กซ์นะครับโดยที่ว่าเราจะให้เลือกทั้งหมด2คน
คนนี้ครับ คนนี้ครับ ก็คนนี้ครับ
ทำไมถึงต้อง เป็นเรา
ได้แล้วทั้งหมด2คนก็คือพี่ขวัญกับพี่ตี้นั่นเองจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ Three, two, go! ไปไปไป ไม่ตรงครับเอาใหม่ค ไปไปไป
Mission
หยุดเวลา
complete.
เวลาทั้งหมด 22.32 วินาที
อย่างกับอัจฉริยะ
Three, two, go!
ไปไปไปให้ถูกนะให้ถูกนะ ไปเลย ไปเลย
Mission complete.
วินาที
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
Three, two, go!
แปะเลยมือแปะ
แปะเลยเออได้
ไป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  เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่ครับ มือแปะนะมือแปะนะมือแปะนะ ไปไปไป ยอมแพ้ได้นะยอมแพ้ได้
ยอมก่อน ขอเริ่มใหม่นะ เหนื่อยแล้วว่ะ
ไปไปเวลาจับอยู่เวลาจับอยู่ ไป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  เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ
มันทำยังไงนะเดี๋ยว
Run, Forrest, run!
Run.
ไปอย่างนี้ได้ปะ
นี่ต่อให้ครับต่อให้ ไปครับซ้ายไปกันไปกันยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
A few moments later.
ไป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 เร็ว ไปไปไป ไปไปมือซ้ายถูกต้อง
Mission complete.
ทำเวลาไปทั้งหมด1 นาที 50 วินาที นี่คือบทลงโทษนะครับของผู้แพ้ที่ทำเวลาได้เยอะที่สุด
ที่ทำเวลาได้เยอะ
มันกัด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 
ไม่มีผ้าปะเนี่ย ไม่มีผ้าแน่ๆเลยอะ
อ่ะเปิดตาเปิดตาเปิดตา
เอาเปิดตาเปิดตา
โอ้โห โอ้แต่รู้แล้วว่าไม่หนีผ้า
บอกว่าจะกินยำเสีย
ตกใจนึกว่ามีอะไรด้านหลังอีกอ๋อโอเค
เอาภาพ
โอ้แต่ว่าพี่ก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะ
เอ็กซ์เป็นไงบ้างครับวันนี้ สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมได้แกล้งพี่ทีมงานนะ เรื่องของการจับตุ๊กแกจริง ๆ แล้วอ่ะเราควรจับเองไหมครับ หรือเล่นอย่างเงี้ยได้ไหม
อันนี้ขอเตือนไว้นะครับว่าตุ๊กแกจริงอ่ะเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะงับครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
แล้วก็นี่ก็คือเป็นการแสดงเล่นกันสนุกสนุกเนาะ
ครับ
ไม่
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าอยากเห็นตัวจริงก็สามารถดูได้ที่ซูเปอร์เทนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่เอาแล้วพอ
Super 10 ซีซั่น4เสาร์นี้ 4:50 น.